ครับ สวัสดีครับ วันนี้ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ได้อยู่บ้าน ก็มีโอกาส ได้ ทำความสะอาดบ้าน นะดูแลต้นไม้นะครับ วันนี้จะให้ดูนะครับ ในสวนนะหลังจากที่ไม่ค่อยได้ดูมา นานนะครับ ในสวนก็จะมีผลไม้ นะครับเดี๋ยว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 ท่านดู อันนี้เป็นมะม่วง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเป็น มะม่วงนะครับ มะม่วงน้ำดอกไม้ นะครับ ในสวน อันนี้ก็จะเป็น เขียวใหญ่นะครับ ปีนี้เป็นหนึ่งลูก อันนี้ก็จะเป็น น้ำดอกไม้นะครับ ปีนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ น้ำดอกไม้มีสามต้นนะครับ ที่อยากจะให้ดูคือตรงนี้ นะครับ อันนี้อันนี้ที่ท่านเห็นจะเป็น งาช้างแดงนะครับ งาช้างแดง ปีนี้เป็นปีที่ห้า ซึ่งซื้อมาต้นละแปดร้อยห้าสิบ นะครับตอนนี้ก็ได้ห่อ ไปมีผล ปีนี้ค่อนข้างดกนะครับ ค่อนข้างดก จะเห็นว่า ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อีกชนิดหนึ่งก็คือ มะม่วง สามฤดูนะครับ ปีนี้ก็ให้ลูกให้ผลพอสมควรนะครับ ต้นไม่ใหญ่นะครับ บังคับให้ต้นเล็กๆนะครับ ให้ต้นเล็กๆ อันนี้ก็จะเป็นสมอสมอเตี้ย สมอเตี้ยนะครับ ได้กินลูก อันนี้มะรุม มะรุมบ้านๆเรา ฝักใหญ่ครับ ฝักใหญ่ ตัวนี้แก่เดี๋ยวก็ขยายพันธุ์นะต้นเล็กๆก็ยังได้ ได้ได้ได้กินอยู่นะครับ ส่วนหลังบ้านก็ไม่มีอะไรเยอะนะก็จะมีผลไม้ผลไม้อยากกินอะไรก็ปลูกนะครับ อันนี้คือ ก็จะเห็นเป็นน้อยนา น้อยนาหนังกับน้อยนาฝ้ายนะครับ อย่างละสองต้น อันนี้ก็จะเป็นมะม่วง อ่า อันนี้เขาเรียกแดง อ่ะ อันนี้ อาร์ ทู อี ทู ทู อี ทู นะครับ ลูกใหญ่นะห่อไว้เยอะเหมือนกัน นะอันนี้ก็จะเห็น อาร์ ทู อี ทู นะครับ อันนี้เป็นผักหวาน ผักหวานนะครับ ปีนี้มันแล้งนะ ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ปลูกจากเม็ดนะครับ นี่จากเม็ด เห็นยอดสวยๆยอดของผักหวานสวยๆนะครับ สวยเลย จากเม็ดนะครับ อันนี้อายุห้าปีได้เท่านี้แหละครับ เม็ด อันนี้ก็ผักชะอม ชะอมที่เห็นเป็นผักชะอมนะครับ ปลูกไว้อย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ อันนั้น วันนี้ก็มีโอกาสได้มาชมสวน ในฐานะที่ เป็นเกษตรกร แล้วก็รับราชการนะครับ มีเวลาว่างก็ ยังมีผลไม้อีกหลายชนิดนะครับ ยังไม่ได้ให้ ชมก็วันนี้ก็ พาชมนะ ไม่รู้จะทำอะไรอยู่ที่บ้านนะครับ ช่วงนี้พักผ่อน อ่ะอยู่กับบ้าน ไม่ไปเจอใคร <laughs> ก็ ก็เลย ได้ชมบรรยากาศนะครับ ก็ให้ดูแค่นี้ครับครับ ขอบคุณนะครับ